ครับสวัสดีครับผมนายเทนวงศาเป็นนักศึกษาจากกศนตำบลบางเตยนะครับ โดยได้รับการคัดเลือกเป็นครอบครัว TO BE สีขาวกศนตำบลบางเตยนะครับ เรื่องการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ เพื่อส่งเสริมอาชีพในครัวเรือนนะครับได้ทำกิจกรรมในครอบครัว ซึ่งมีพืชในท้องถิ่นนะครับในการประหยัดค่าใช้จ่าย และมีวิทยากรนะครับจากปศุสัตว์อำเภอนะครับมาให้คำแนะนำในการดูแลไก่ไข่ นะครับโดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้พืชสมุนไพรนะครับในการ มาใช้เป็นยาในการขับถ่ายนะครับเช่นฟ้าทลายโจรกระบองเพชรนะครับเพื่อใช้ในการขับถ่ายพยาธินะครับและมีครูกศน มาให้คำแนะนำอยู่เสมอนะครับทางนี้ก็ขอขอบคุณไปยังผผู้อำนวยการกศนจังหวัดพังงานะครับสาธารณสุขจังหวัดพังงาและก็ปศุสัตว์อำเภอนะครับและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะ ขอบคุณครับ
ค่ะในนามผู้ประสานงานเครือข่าย To Be Number One โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเตย ขอชื่นชมโครงการครอบครัว To Be สีขาวบางเตย ซึ่งมีนายอุเทนนามวงศาหรือว่าน้องเน็ตเป็นบุคคลต้นแบบและเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตห่างไกลจาก ยาเสพติด และอุทิศตนเป็น บุคคล ต้นแบบเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชนน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการครอบครัว To Be สีขาวเป็นการส่งเสริมให้เด็กเป็นต้นแบบในชุมชน และขยายสู่เป้าหมายอื่นๆและนักศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ ทางผู้ประสานงานเครือข่าย To Be Number One โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเตย จึงให้น้องเน็ตเป็นบุคคลต้นแบบ To Be Number One ของตำบลบางเตยค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ครอบครัว To Be Number One ของกศนสีขาวครับของน้องเน็ตนะครับมาดูกิจกรรมและการใช้ชีวิตประจำวันของน้องเน็ตในการนำเงินที่ได้รับทุนจากกศน มาใช้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับน้องเน็ตได้เลี้ยงไก่ไข่นะครับแล้วก็ทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทำป้ายเกี่ยวกับกิจกรรม To Be ทำบัญชีครัวเรือนทำอะไรต่างๆมากมายนะครับก็น่าชื่นชมมาน้องเน็ตได้เรียนเป็นเด็กคนเดียวของตำบลบางเตยที่เรียนกศนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะน้องเรียนป หนึ่งเนื่องจากมีปัญหาในการโรงเรียนในระบบนะครับไม่สามารถเรียนร่วมกับเพื่อนได้ตอนนี้ก็ยอมรับตัวเองแล้วก็เข้าใจตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนะครับออกจากโรงเรียนมาเข้ากศนตอนอายุสิบห้าปี จบป หก แล้วเรียนต่อมม สามนะก็น้องเน็ตมีความฝันว่าเรียนต่อให้จบม หก และจะเรียนต่อให้จบปริญญาตรี เพื่อนำวุฒิปริญญาตรีมาใช้ในการพัฒนาชุมชนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้น้องเน็ตเป็นเด็กที่โตขึ้นเยอะนะครับ มีความรับผิดชอบในชีวิตนะครับ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองได้นะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จของครอบครัวตัวบีตัวอย่างของตำบลบางเตยนะครับ เพราะว่ามีการส่งเสริมแล้วก็ที่สำคัญคิดเป็น คิดเป็นน้องเน็ตเป็นคนคิดเป็นเข้าใจชีวิตขึ้นมากมายจากการที่ การพัฒนาการที่ช้ากว่าคนอื่น แต่จริงๆแล้วเป็นความสำเร็จนะครับว่าค้นตัวเองให้พบว่าตัวเองชอบแบบไหนอยากเรียนแบบไหน แล้วก็ใช้ชีวิตตัวเองให้เป็นนะใช้ตัวเองให้เป็น แล้วก็จะประสบความสำเร็จก็ขออวยพรนะน้องเน็ตประสบความสำเร็จในการการเรียนแล้วก็เรียนต่อให้จบทุกนะครับเป็นตัวอย่างของเด็กกศนให้ชุมชนได้เห็นว่าเรียนกศนก็สำเร็จได้ นะครับ
มีกี่เส้นทางที่คิดจะไป ขอให้ตามหัวใจไป ไม่ว่าฝันเธอจะไกลแค่ไหน คงต้องจริงสักวัน มีจุดหมายใดที่คิดจะเป็น